วันศุกร์แล้วครับ วันศุกร์ก็ได้เวลาเก็บผักอีกแล้ว นี่ก็มีหน่อไม้เป็นหลัก ข้างนอกมีปะ
มีแต่ยังไม่ยาว ต้องตัดเลย เนี่ย ข้างนอกไม่ต้องตัด
นี่มันซึมเข้ามา น้ำลดเยอะแล้วเนี่ย
เพราะว่ามันเข้ามานี่
ฮะ
นี่คือตึกเนี่ย ไม่ต้องตัด ปล่อยมันเนี่ย มันจะตัด มันตัด ถ้ามันเดินไม่ได้ มันตัดเอง มันว่าแล้วลูกมันไปฟ้องให้เทศบาล มีสองหน่อ มันมีสองหน่อ ถ้ามันว่าแล้วลูกมันไปฟ้องเทศบาล มันคือมาตัดหน่อทั้งหมดเลย มีสอง
อีกสองหน่อ หน่อไม้ อุ้ย คนเรามันโกหกกันเนี่ย หน่อไผ่แต่บอกหน่อไม้
ขึ้นมาเป็นหน่อ ขึ้นมาเป็นไม้
หน่อไผ่ หน่อไม้ หน่อกล้วย เรียกหน่อกล้วย แต่ก็โกหกอีก ใบกล้วยกับใบตอง
คิดว่ามันจะเสียเนี่ย เนี่ย หนอนมันเจาะเอง
หนอนเจาะ
โอ้ย นี่เป็นต้นใหญ่
นี่หนอน หนอนหรือแขนงเนี่ย
เนี่ย
โอ้ มันอ้วนเนาะ
บางอันมันขึ้นอย่างใหญ่ๆ ใหญ่
ยังเป็นหน่อเลยเนี่ย
ถ้าใส่ปุ๋ย รดน้ำใส่ปุ๋ยอย่างนั้นเลย
วานจะตัดตรงไหน
นี่ไง
หมดแล้ว
ปอยังตัดนิดเดียว ก็ตัดกิ่ง
ตัดง่ายปะ ตัดง่ายปะ
ง่าย เนี่ย มาดึง แม่จะดึงให้แล้วพ่อค่อยมาหนีบออกเนี่ย ดึงลงมาแล้วหนีบ
บนเนี่ยเหรอ
เออ เนี่ย ไอ้ที่ย้อยๆ ดึงลงมาแล้วก็หนีบ ทำคนเดียวไม่ได้ ต้องสองคน อันย้อยๆ อ่ะ เนี่ย ของกันนู้นด้วย
เรื่องออกเยอะ มันโห ปลูกแล้วไม่ได้เลย จะเอารถมาเก็บไอ้ก้านมะม่วงไปเผาให้หมด งั้นทำอะไรไม่ได้
หาที่เผาแถวๆ นี้แหละ
เดี๋ยวจะเผาตรงเนี้ย
อันนี้ก็เผาได้ เนี่ย ตรงนี้
มันจะพากะจะเผาแล้วให้มันขึ้นออกหมดแล้วมันแถบเนี้ย เดี๋ยวจะซ่อมไอ้ผักกวาดให้เสร็จซะ เดี๋ยวจะไม่ทัน
ฝนไม่ตกแล้วเดี๋ยวเอาที่นอนไป ฝนมันไม่ตกแล้วเดี๋ยวเอาที่นอนไป เอาไปเก็บไว้บ้าน แล้วพี่มาแล้ว พี่นอนตรง พี่นอนยังไง แล้วนอนที่ถึงบ้าน คนบ้านเขาไม่ให้ขึ้นไปไม่ถูก เขาใส่กุญแจ เขาใส่กุญแจ
ไม่ใช่บ้านเรา
เขาบอก เขาไม่ได้บอกหรือว่าให้ กลัวเราจะไปอยู่จะตายเนี่ย ตัดน้ำตัดไฟหมดแล้ว แล้วไปขี้ไปเยี่ยวยังไง หาขี้หาเยี่ยวเถอะ ชาวบ้านไม่รู้ โกง โกงเอา โกงยันลูกอะ ลูกเองก็ไม่มีที่ยืนนะ อย่างเพลงเนี่ย อย่างเพลงก็ไอ้เทินอะ เทินก็เพลงอะ กล้วยมันเก่ง งานแม่มันมากัน มากันรุ่นรุ่น ตอนนี้เขาก็รู้ ข่าวเนี่ยเราไปตัด เพลงเนี่ย เพลินเนี่ยบอกส่งข่าวเนี่ย ใช่ไหมแม่ เขาสั่งยังไงก็คนตัดมาเขาก็ตัดอย่างนั้นแหละ
ก็ใช่ ก็ใช่ เราจะไปตัด เขาสั่งไงก็ตัดอย่างนั้น
แล้วยายเนี่ยจะชอบติ ติละเอานะ
เขาสั่งยาง เขาสั่งยางทำยาง ใครจะไปซื้อล่ะ แม่ค้าสั่งไงเขาจะขายได้ไงก็ต้อง
ได้พริก ได้พริกโลกว่า เออ ได้พริก 7 ตัว
เอ๊ะ ตัวอะไรวะเนี่ย มันตกปะวะ ก็วันนี้ก็ได้แค่นี้แหละครับ นะ ได้พอค่ากับข้าว แล้วก็แม่บ้านก็จะเหลืออยู่ไปเก็บมะเขือพวงเพิ่ม แล้วก็จะมี วันนี้มีพริกด้วย พริกก็ได้กิโลกว่าๆ เอง แต่พริกมันราคาแพงครับ โลก็โลละ 100 บาท โล 100 มั้งตอนเนี้ย แล้วมะเขือพวงก็ราคาดี ไม่ขึ้นไม่ลงเท่าไหร่นะครับ คือไม่ลงวูบวาบ ไม่ลงจนหนัก เดี๋ยวก็มีแนวโน้มว่าจะปลูกเพิ่มอีก ครับตอนนี้มันก็ตายเยอะนะครับช่วง ว่าจะปลูกก็ไม่กล้าปลูกเพราะว่ากลัวน้ำท่วมเพราะตอนนี้น้ำมันล้อมสวนแล้วก็เริ่มลงแล้ว กลัวน้ำจะทะลักเข้า พอตอนนี้ขุดล้อมสวนทั้งหมดเลย น้ำล้อมสวนหมดเลยขุดแล้วขุดคันรอบสวนเอาไว้นะครับ ถ้ามันเข้าได้ก็ ท่วมหนัก ก็เลยยังไม่กล้าปลูกตอนนี้ก็ที่ปลูกไว้ก็เริ่มโทรม แล้วก็จะมาปลูกใหม่ครับเพราะว่า มันเริ่ม อากาศเริ่มเย็นแล้วครับ แต่ผักอื่นปลูกไม่ค่อยได้นะครับผักอื่นนี่ปลูกก็มีปัญหาเรื่องหญ้า อย่างไผ่เนี่ยที่เราปลูกไผ่เนี่ยก็เพราะว่าอะไรอะ หญ้าแพรกมันขึ้นจนทำอะไรไม่ได้นะครับขึ้นเยอะจัด เพราะหญ้าแพรกนี่ตายยากมาก ก็เลย ตัดสินใจเอาไผ่มาปลูก แค่ปลูกเยอะนะครับ ทีนี้พอปลูกแล้วมันก็เลยทำให้ไอ้ ต้นกระท้อนผลผลิตเนี่ย มันตาย ก็เลย ตัดออกเยอะหลายกอครับ ประมาณเกือบ20 กอที่ตัดออกเพราะไม้ผลมันไม่ได้อย่าง เนี่ยก็แล้วไผ่กิมซุงเนี่ยปัญหาก็คือ มันคลุม ลำมันโค้งแล้วคลุม ไม้ผลหมดนะครับอย่างมะม่วงเนี่ย ก็ไผ่คลุมจนไม่ได้ผลผลิตอะไรเลย นะครับแล้วก็ปัญหาคือกระรอกเยอะด้วย แต่ว่า ข้อดีของไผ่กิมซุงคือมันขายได้ทั้งปี เราดูแลดีๆนะขายทั้งปี เอาไปเป็นค่าอาหารได้นะครับก็ กำหนดเก็บก็อังคาร ศุกร์อาทิตย์อย่างเงี้ย แล้วก็ไปดูเงินที่เราใช้จ่ายที่เหลือเนี่ยมันก็ยัง ถึงวันเนี้ยถึงรอบใหม่แล้วเนี่ยเงินก็ยังไม่หมดนะครับแต่ก็เหลือไม่เยอะ เหลือ200ก็ถือว่ายังมันหากินในสวนได้สบายๆนะครับ ก็เป็นค่ากับข้าวได้แล้วก็อยู่กันสองคนนี้ก็ ไม่ได้เดือดร้อนอะไร ครับในเมื่อก่อนในแถวนี้เป็นป่าไผ่ทั้งหมดครับแล้วผมตัดออกเพราะว่า มันไปคลุมต้นกระท้อนถึงกระท้อนถึงปีแล้ว ราคาดีมากเพราะของเราหวานได้หวาน พอได้หวานเนี่ยทำให้คนมาแย่งกันซื้อนะครับ ปีนึงก็ได้เยอะอยู่ ทีนี้อย่างถ้าทำอะไรก็อายุเยอะแล้วนะครับ แต่ก็ยังแข็งแรงอยู่ ก็ไม่อยากจะอยู่นิ่งๆ ให้มันง่อยกินนะครับ เพราะคนอยู่เฉยๆ เนี่ย เป็นนั่นเป็นนี่ แต่ผมยังไม่มีโรคเลยฮะ ยังอยู่ปกติอยู่นะครับ <coughs> ก็เหมือนเดิมครับ พอมาถึงก็เตรียมใส่ถุง อุ้ย ถุงขาด นี่แหละ ถุงก็หมดเหลืออยู่ใบเดียว ผมชั่งแล้วก็จดเอาไว้ เหลือสองใบ เอาใบเดียว ที่นี่เขาสั่งแต่หน่อยาวๆ นะครับ หน่อก็แปลกดี แถวบ้านเขากินหน่อยาวๆ กัน ถ้าเป็นแถวบ้านผมแถวเพชรบูรณ์จะกินหน่อสั้นๆ หน่อใต้ดิน แต่นี่เขากินหน่อไม้ เขากินหน่อที่มันโผล่ยาวๆ แล้ว เนี่ยหน่อเงี้ยใหญ่ๆ เงี้ย ทำไปครับ ก็ดีกว่าอยู่เปล่า หาเรื่องทำให้มันสนุก งั้นชีวิตก็จะนอน แล้วก็กิน กินเสร็จแล้วก็นอน ก็เหมือนชีวิตเหมือนรอตายยังไงก็ไม่รู้ เหมือนอยู่รอตาย เราก็ทำอย่างนั้นไม่ได้อะไรคน ตอนซื้อที่ ผมไม่เอาเลยฮะ ในที่ในบ้านจัดสรรไม่นึกถึงเลย เพราะว่ากลัวเวลาเกษียณแล้วจะนั่งนอนเฉยๆ นอนดูทีวีแล้วก็นอน เวลากินก็กิน กับนอนก็เห็นเพื่อนๆ กันเนี่ย อยู่อย่างนั้นนะ ป่วยกันเป็นความดันเบาหวานกัน โอ้โห นี่หนัก กิโลก็เก่าแล้ว นี่หน่อไม้ 20 โลเหมือนเดิม ได้ 20 โล 20 โลเหมือนเดิม พริก 1 โล ไม่ถึงโล พริก 8 ขีด อ๋อ มันค้ำ พริก 9 ขีด พริก 9 ขีด วันนี้วันที่ 24 พริกก็ไม่ได้ปลูกเองนะครับ พริกมันงอก ก็ได้แค่นี้แหละครับ ไม่ได้ปลูก ก็ไปส่งนะครับวันนี้ วันนี้ก็มีหน่อไม้ มะเขือพวง พริกขี้หนูสวน อย่างละเล็กละน้อยนะครับ ก็ได้เป็นหน่อไม้เป็นหลักนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ ยังไงก็ช่วยติดตามหน่อยนะครับ กำลังทดลองทาง YouTube ดูครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ